ตู้จำหน่ายสินค้าบริโภคเกี่ยวกับแมลงเช่นแมลงทอดเกลือคุกกี้จิ้งหรีด ซึ่งวัตถุดิบนั้นนำมาจากประเทศไทยนั้นได้ถูกติดตั้งแล้วเป็นครั้งแรกที่จังหวัดกิฟุประเทศญี่ปุ่น โดยตู้จำหน่ายแมลงทอดนี้นะครับได้รับการติดตั้งที่ Okuwagata no Sato Daiba Kunugino Mori Kuwagata Maru ครับซึ่งเป็นร้านค้าเกี่ยวกับแมลงในเมืองกิฟุเมนูในเครื่องนั้นจะประกอบไปด้วยจิ้งหรีดทองแดงลาย ตั๊กแตนแดง ดักแด้ไหม หนอนรถด่วน ด้วงดำน้ำ รวมไปถึงมีคุกกี้จิ้งหรีดด้วยครับ แมลงทั้งหมดนั้นจะถูกทอดและปรุงรสด้วยเกลือ และจะวางจำหน่ายเป็นขวด ขวดละ1,000 เยน ซึ่งเมนูแมลงนั้นจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนั่นเอง คุณโนฮิระ เออิชิโร่วัย 57 ปี เจ้าของร้านได้กล่าวว่า ผมอยากจะให้ผู้คนนั้นเพลิดเพลินกับการกินแมลง โดยคำนึงถึงธรรมชาติให้มากขึ้น ในช่วงที่เขากำลังคิดหาวิธีที่จะทำให้ผู้คนนั้นสนใจปัญหาสิ่งแวดล้อมผ่านอาหารที่มีแมลงเป็นหลัก เขาก็ได้รู้จักกับคุณมุรุกะ ทัตสึอากิ หัวหน้าฝ่ายผลิตอาหารที่เกี่ยวกับแมลงของฮามารุฟู้ดส์ในเมืองซาเซโบะจังหวัดนางาซากิ หลังจากนั้นคุณโนชิระได้เริ่มซื้ออาหารเกี่ยวกับแมลงมาจากบริษัทนั้น และได้เริ่มวางจำหน่ายผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ในจังหวัดที่ไม่ได้มีทางออกสู่ทะเลของญี่ปุ่นอย่างจังหวัดกิฟุ มีประเพณีการกินแมลงเพื่อเป็นแหล่งโปรตีน ซึ่งคุณโนฮิระรู้สึกกระตือรือร้น และได้กล่าวว่าอยากถ่ายทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เด็กๆนั้นรู้จักมากขึ้น ผ่านทางอาหารที่มีแมลงเป็นส่วนผสม ซึ่งแมลงที่เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนั้น ไม่ว่าจะเป็นแบบแช่แข็งหรือแบบสำหรับเพาะพันธุ์ทั้งหมดถูกนำเข้ามาจากประเทศไทย และได้ปรุงที่โรงงานของเขา และเขาได้กล่าวเสริมว่าการทำฟาร์มแมลงนั้นมีการใช้น้ำและพืชน้อยกว่าการทำฟาร์มปศุสัตว์เป็นอย่างมาก อีกทั้งระยะเวลาในการเจริญเติบโตนั้นก็สั้นกว่าด้วยครับ